สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันตอนนี้เหลือ5ปุ่มให้กดนะครับ ก็มีปุ่มตรวจสอบสถานะนะครับ ก็ต้องตรวจสอบสถานะไปเรื่อยๆนะครับ ว่าเราจะเขียวเมื่อไหร่ จะได้เงินเมื่อไหร่ใครที่ยังไม่เขียวนะครับ สละสิทธิ์ ตัวนี้สำหรับคนที่จำเป็นต้องสละสิทธิ์ ก็คือ ไม่เข้าเกณฑ์ที่จะได้รับเงิน แต่บังเอิญได้รับเงินไปแล้ว เขาบอกว่ามีอยู่3กลุ่มนะครับ พนักงานรัฐวิสาหกิจ หรือว่ากลุ่มผู้ได้รับสิทธิ์ แล้วยังไม่ได้รับโอนเงินเลยก็เสียชีวิตก่อนทายาทต้องมากดสละสิทธิ์อะไรทำนองนี้นะครับ หรือว่ากลุ่มที่ ไม่ได้รับผลกระทบจริง แต่ไปลงทะเบียนแล้วได้รับสิทธิ์ อันนี้สละสิทธิ์เขายังเหลือไว้ให้สละสิทธิ์ ยกเลิกการลงทะเบียน หรือยกเลิกการทบทวนสิทธิ์ ก็ ยังปล่อยไว้ให้ ใครอยากยกเลิกนะครับ ส่วนเปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงินยังปล่อยไว้ให้สำหรับ อาจจะมีการตรวจสอบที่หลังว่าใครตรวจสอบแล้วมีปัญหาข้อมูลเรื่องการโอนไม่สำเร็จอะไรก็ต้องเข้าไปแก้ได้นะครับ ยังเหลือนะครับ ส่วนนี้แหละครับ ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนี้ ยังมีคนที่มีสถานะนำส่งข้อมูลเพิ่มนะครับ ยังไม่ เข้าทำอยู่ ยังไม่กดปุ่มนี้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมอยู่ 400,000 รายนะครับ 400,000 รายนี่แหละครับ ถ้าหากว่าถึงวันที่ 17 พฤษภาคมยังไม่กดทำ เขา จะปิดรายการแล้วนะครับ 17 พฤษภาหลัง 17 พฤษภาเนี่ยดูเหมือนว่าเขาจะปิดเกมนะ ท่านอาจจะเสียสิทธิ์ไป นะครับ อาจจะโดนตัดไปเฉยๆตัดสิทธิ์ไปเฉยๆประมาณ 400,000 รายก็รีบมาทำนะครับ ถ้าท่านทำท่านมีโอกาสได้เงินครับ สวัสดีครับ